เปิดสาเหตุคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์เสียชีวิต คนใกล้ชิดเผยเหตุไม่บอกใคร หลังจากที่พระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าถึงการจากไปของคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ในวัย 69 ปี โดยบอยได้โพสต์ข้อความสุดเศร้าว่า คุณแม่เดินทางไกลแล้วครับ เรียนเชิญทุกท่านมาส่งคุณแม่ครับ ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆที่เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจอย่างล้นหลาม ล่าสุด ในวันเดียวกันนี้วันที่ 7 มิถุนายน 2568 ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า คนใกล้ชิดเผยถึงสาเหตุการจากไปของคุณแม่งามทิพย์ว่า คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งและรักษาตัวมาสักพักหนึ่งแล้ว ทว่ายังใช้ชีวิตปกติ เป็นเรื่องที่รู้แค่คนในครอบครัวไม่ได้บอกใคร เพราะกลัวทุกคนจะเป็นห่วง ซึ่งโพสต์สุดท้ายของคุณแม่งามทิพย์แม่ของบอย ปกรณ์ก็ได้ถ่ายรูปคู่กับน้องวันใหม่ลูกสาวคนเล็ก การจากไปของคุณแม่งามทิพย์ทำให้หลายๆคนช็อกไปไม่น้อย และเมื่อได้ย้อนกลับไปดูในอินสตาแกรมของคุณแม่ ก็ได้พบว่าโพสต์สุดท้ายของคุณแม่ก็คือ การลงรูปคู่กับน้องวันใหม่ลูกสาวคนเล็ก พร้อมกับแคปชั่นน่ารักน่ารักว่า เด็กหญิงวันใหม่ครับผม เป็นไงบ้างครับเฮีย แล้วก็ได้แท็กพี่ชายทั้ง3คน โดยโพสต์ดังกล่าวได้โพสต์เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งในรูปนั้นคุณแม่มีแต่รอยยิ้มที่มีความสุขมากๆ เมื่อถ่ายรูปคู่กับลูกสาวคนสวย ดวงใจของที่บ้านที่กำลังจะเริ่มโตเป็นสาวสวยแล้ว ทางทีมงานคนอ่านข่าวก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวฉัตรบริรักษ์อีกครั้งนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
พี่ๆเขามาช่วย
Happy birthday to you.
ปิดร้านเลี้ยงอ่ะปิดร้านเลี้ยงไง
ไม่มีลูกไม่มีลูกค้าเลย
นี่ครับปิดร้านเลี้ยงปิดร้านเลี้ยงยังไง
แต่ปิดจริงๆ ปิดแบบยกหม้อเก็บเลย
ปิดร้านพอดี ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ เป็นโมจิของทางร้านซะด้วย
ขอบคุณนะคะ
โมจิบุฟเฟ่ครับจากโมโม่ เอาให้เพื่อนดีให้ยัง
Happy birthday ค่ะ
เอาเชิญแม่เป่าเลย
อะไรนะ
ฮะ
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ เค้กที่เพิ่มได้
เออเค้กกินได้เรื่อย
กินได้เรื่อยๆอันนี้ถ่ายยังเนี้ย
เรียกสิ
รักคุณยายค่ะ
อะไรจุ๊บสิ
แต่งหน้าต่อ
Happy birthday to you.
อะไรอ่ะ รู้เหรอ
Happy birthday to you.
ทำไมรู้อ่ะ ฮะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday อีกรอบหนึ่ง
Happy birthday you.
To you.
Happy birthday
Happy birthday to
มานี่สิ
เออวันเกิดแม่
you.
เออให้ดอกเขาถ่ายให้
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เออข้าถ่ายเองข้าถ่ายเอง
เออเอาวันไหนเมื่อกี้วันไหนไปบอกแม่ว่าไปไหน
ลืมของ
แล้วไง
ก็จะวิ่งไปเตรียม
ไปทำนี่เองเหรอโอ้ทำเองเลย
ใช่
โอ้ยเหรอ
ขึ้นไปเรียกลูกค้าข้างบน
ไม่รู้หัวใจ
เออโอ้โหเตรียมเองเตรียมคนเดียวเลยนะเนี่ยวันไหนเตรียมคนเดียวเลยนะเนี่ย่
ใช
อืม
ตอนแรกจริงๆ อยากเขียนเป็นคำแต่ว่าเขียนไม่ได้ก็เลยทำเป็นรูปหัวใจ
เออ
อายุ30
เอาพักไปกอดแม่หน่อย
Happy Birthday
อ่ะ
อ่าข้าวเหรอ
อืม
หอมลูกสาวยังเนี่ย
หอมแล้ว number one number one
ลูกสาวหอมแม่ ยัง หอมแม่
เดี๋ยวต้องหอมแม่ด้วย
Happy birthday Happy birthday มีความสุขครับ
ให้นั่งไว้เร็วให้นั่ง
ทำไมในกล้องแม่ไม่แก่เลย
<laughs> ก็จริงแม่แก่เหรอ
เอา
ในกล้องไม่เห็นแก่เลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เซลฟี่เซลฟี่
ไม่โดนมันจะอะไรนี่
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ของหนูเหรอ
อั่งเปา
Thank you ฮะของหนูใช่ไหม
ปีนี้ ให้2 ล้านบาท
หนูเหรอ
ในนี้มีเช็ค
ให้2 ล้านบาท
มีเช็ค
แต่ว่าวงเงิน ของวันนี้มีเท่านี้
เหรอ
ก็เลยเดี๋ยวรอ
โอน
โอนให้โอนเหรอไม่วงเงินมีเท่านี้
โอน
ใครโทรเข้ามา
ให้หนูเหรอ
วงเงินมีเท่านี้
ให้หนูเหรอ
<laughs> โอน โอนมาใช่ไหมวันใหม่ เอา2 ล้านลบด้วยปึกนี้โม้อะ
เอา ปึกนี้มีเท่าไหร่
เฮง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 
เฮงเฮงเอาให้เจริญรุ่งเรือง
เฮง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 
ให้เจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยงานเยอะๆมีเมียสักทีมึง ว่าแล้ว ฉันต้องโดนแน่
ใส่ชุดหมีของลูกมายืน หั่นเมลอน หันหน้ามา
มันขี้เกียจถือ ขี้เกียจถือ
หันหน้ามา
ข้าต้องคิดก่อน หรือข้าต้องคิดว่าข้าต้องหอมใครวะ
เอานี่คนนี้วนกลับมา
ไอ้เหี้ย
สุขภาพแข็งแรงให้แม่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรง ขึ้นในทุกๆวันทุกๆวันเอามือไว้ ทุกๆวันให้แม่ มีแต่เรื่องดีๆเจอแต่คนดีๆเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดไป อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกๆไปนานๆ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 รักแม่จ้า ไปเอามือไป
ให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองบุญรักษา
เอามือออกไป